ปีนี้จะเป็น ปี 2564 ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงสาธารณสุขคือ3หมอเนาะหมอคนที่1คืออสม.ที่ทำหน้าที่ดูแล ผู้ป่วยหรือว่าสมาชิกในบ้านหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่สมาชิกในบ้านหลังนี้เจ็บไข้ได้ป่วยต้องการความช่วยเหลือนะครับเรื่องการดูแลสุขภาพจะต้องนึกถึงหมอคนที่1ก่อนนะครับก็คืออสม.ที่ดูแล สมาชิกในครอบครัวนี้นะครับหมอคนที่2ก็คือ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่านใดท่านหนึ่งที่ทำหน้าที่ดูแลสมาชิกในบ้านหลังนี้จริงๆนะครับเพราะว่าในรพสต.จะมีเจ้าหน้าที่อยู่หลายท่านก็จะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบนะครับ เกินศักยภาพของหมอคนที่1นะครับก็จะปรึกษามาหมอคนที่2ครับ พอหมอคนที่2ดูแล้วเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องไปสถานบริการสาธารณสุขในระดับที่สูงขึ้นนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปหรือจะต้องไปพบ แพทย์นะครับ ก่อนที่จะ ไปต้องผ่านคนนี้นะครับซึ่งคนนี้ก็จะติดต่อประสานงานให้นะครับ มาสู่หมอคนที่3นะครับหมอคนที่3ก็จะต้องทำหน้าที่ รับในการดูแลต่อเนื่องนะครับแม้จะเข้าไปโรงพยาบาลอาจจะมีหมอเฉพาะทางดูนะครับหรือรับไว้รักษาในโรงพยาบาลอาจจะเป็น3 วัน 5 วัน 1 สัปดาห์อะไรก็แล้วแต่ แต่พอก่อนจะกลับบ้านนะครับหมอคนที่3นี่จะต้องทราบแล้วว่าอันนี้คนไข้ของตัวเองจะได้กลับบ้านจะต้องวางแผนการรักษาการดูแลต่างๆนะครับร่วมกับหมอคนที่2แล้วก็หมอคนที่1นะครับอันนี้ เราดูแลแบบ ทีมนะครับซึ่งมีหมอ3คนนะครับในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะต้องรู้เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องติดต่อถึงกันได้นะครับโดยเฉพาะสมาชิกบ้านหลังนี้ต้องมีเบอร์ หมอคนที่1คนที่2แล้วก็คนที่3แต่จะเป็นมากๆ1กับ2นี่อยู่ใกล้ชิดในพื้นที่มากที่สุดนะครับ